สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพบกันในตอนใหม่นะผมชื่อว่า UX วันละนิดจิตแจ่มใสนั่นเองนะครับผมซึ่งใน ซีรีส์หรือว่าตอนนี้ผมก็จะเป็นในเรื่องของการนำปัญหา UX ที่ผมได้เจอนะครับผมแล้วก็มาทำการวิเคราะห์แล้วก็พูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมให้ทุกคนได้เห็นภาพการทำ UX นะครับผมซึ่งมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ซับซ้อนนะผมเรา สามารถเห็นมันซึ่งหน้าเราได้แล้วเราก็คิดถึงวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ฝึกฝนเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะผมโอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งใน ตอนนี้นะผมก็จะเป็นในเรื่องของตัวปัญหารหัสเบอร์โทรประเทศกับภาษาไทยนั่นเองนะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่ง ตัวอย่างตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น ในเรื่องของแอป LinkedIn นะครับผมในส่วนของการสมัครงานนั่นเองนะครับผมก็ทำการ เลือกสมัครงานสักตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้นะครับผม Senior UX UI Designer นะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะแสดงรายละเอียด ต่างๆของบริษัทนะครับ แล้วก็เราคลิกที่ปุ่มสมัครตอนนี้เลยนะครับผมคลิกไปปั๊บ โอเค มันก็จะให้เราเลือก email address นะครับ เป็น drop down นะครับ แล้วก็ เป็นรหัส ประเทศสำหรับโทรศัพท์ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างหนักเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันนะผมว่าเป็นปัญหายังไง พอเราคลิกเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับผมเราก็ต้องเลือกประเทศไทยถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ทำการค้นหาดูนะผมว่าทอทหารเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผม นอหนูทอทงทอทหารเดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวนะก็เดี๋ยวนะทอทหารดอเด็กตอเต่าทอทหารใช่ไหมครับนอหนู บอใบไม้ ปอปลา ทอทหารมันอยู่ที่ตรงไหนครับผมไทยแลนด์ใช่ไหมครับอ่ะเราก็เลือกอ่ะทอทหารไหมครับผม ตอเด็กต่อเต่าทอทหารบางทีเราอาจจะลืมการท่องภาษาไทยไป นะครับอ่ะไม่เจอนะผมทีนี้เราก็เลือกลงไปดู มันอาจจะอยู่เรียงตามสระใช่ไหมครับผม ก็เลือกไป นะครับออ่างปุ๊บ อาจจะเป็นสระไอไทยแลนด์นะครับผม แล้วก็เลื่อนไป นะครับ เลื่อนไป ปุ๊บ เป็นปัญหาอย่างมากเลยผมสมัครงานที่ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควร อ่ะเจอแล้วนะครับผมอาสระไอ ไซปรัสไต้หวันไนจีเรีย ไอร์แลนด์ไม่มีประเทศไทยนะครับผมหรือว่าเขาจะเอาประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับ ก็กอไก่กรีซไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ตัวไหนปอปาประเทศไทยหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับอ่ะโอเคเจอแล้วครับผมก็คือประเทศไทยนะผมอันนี้เขาก็จะเรียงเป็นคำว่าประเทศไทยแทนที่ถ้าสมมติอย่างอื่นเนี่ยทำไมเขาไม่เป็นประเทศบูรุนดีประเทศบาฮามัสทำไมถึงต้องเป็นประเทศไทยนะผมทำไมเขาไม่ใช่คำว่าไทยแลนด์หรือว่า ไทยเฉยๆอะไรอย่างนี้นะผมซึ่ง อันนี้ก็เป็นปัญหาของตัวแอป LinkedIn เหมือนกันนะผมซึ่งแนวทางการแก้ปัญหานะผมซึ่งตัว LinkedIn ตัวนี้เนี่ยเป็นใน ตัว location ที่ประเทศไทยนะผมอาจจะทำการ default ตัวที่เป็นประเทศไทยขึ้นมาก่อนเลยก็ได้นะผมโดยที่ไม่ต้องเป็นสหรัฐอเมริกานะครับผมเพราะว่า เราใช้ที่ประเทศไหนก็อาจจะ location ที่ประเทศนั้นนะครับ แล้วก็อีกทางนึงผมเราอาจจะใช้วิธีการ เป็นตัว text field แล้วก็กรอกไปแทนนะผมพอกรอกเสร็จปุ๊บ ไทยปุ๊บมันก็ขึ้น suggestion ให้เราเลือกว่าเป็นประเทศไทยเลยนะครับผมถ้าเขาไม่ได้ใช้ default เป็นประเทศไทยแต่ผมเรา ก็จะเห็นว่า ขนาดแอปที่เป็นแอปที่แอปใหญ่นะผมเขาก็ยังมีปัญหาทางด้าน UX เลยนะครับผมดังนั้นคนที่เพิ่งเริ่มต้นในเรื่องของการทำ UX นะผมไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะทำได้ทำไม่ได้นะผมขนาดแอปใหญ่ๆเขาก็ยังผิดพลาดทางด้านนี้เหมือนกันนะผมก็อยากจะฝากไว้ว่าให้ทุกคนทำการฝึกฝนนะครับแล้วก็ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์แล้วก็หาแนวทางการแก้ไขปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับผม UX เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็ทำกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับผมถามว่า คนที่ เป็น UX เก่งๆเนี่ยเพราะว่าเขาได้ผ่านการทำงานมาเยอะมากมายนั่นเองนะผมเขาก็เลยจะ มีความชำนาญอยู่ภายในตัวเองนะผมซึ่ง เรื่องของ UX เนี่ยมันถ้าคนที่ชำนาญมากๆแล้วนะผมมันก็จะเป็นเรื่องของการ automatic นะครับผมมันจะออกมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผมโอเคสุดท้ายแล้วนะผมก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Uncle Ake อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเราจะเข้าสู่ 10,000 Subscribe กันใน ไม่นานนี้นะครับผมแล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นโควิดกันเยอะนะครับผมก็ ไปไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับผมก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ดีๆนะผมสำหรับคนที่อยากจะ ทำการเรียนทางด้าน UX UI นะครับผมออกแบบเว็บไซต์นะผมออกแบบแอป Mobile Application ก็สามารถดูได้ที่ description นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับผม